เจริญพรค่ะคุณโยมกลับมาพบกับพวกเรานะคะชาวมูลนิธิโพธิวัณณานะคะในรายการถามธรรมตอบธรรมนะคะรายการธรรมะดีๆนะคะที่จะมาช่วยไขข้อข้องใจเกี่ยวกับการปฏิบัตินะคะหากท่านสงสัยไม่รู้จะถามใครนะคะส่งคำถามมาที่เราค่ะ โพธิวนา answer@gmail.com นะคะก็จะมีคุณแม่คอยนั่งตอบคำถามอยู่ตรงนี้นะคะสวัสดีค่ะคุณแม่
เจริญพรลูก
ค่ะคุณแม่วันนี้มีคำถามสั้นๆง่ายๆค่ะแต่คิดว่าทุกคนอาจจะ คนที่เพิ่งปฏิบัติใหม่ค่ะคุณแม่อาจจะงงพอๆกันนะคะก็คือคำถามคุณโยมท่านนี้นะคะไม่บอกชื่อมาบอกว่าเวลาเราขับรถเนี่ยเราควรจะกำหนดหรือภาวนาว่าอะไรดีคะคุณแม่
ค่ะก็อยากจะแนะนำว่าการขับรถเนี่ยสำคัญที่สุดเลยคือเราต้องมีสติเพราะนั้นน่ะการมีสติคือการระลึกรู้อยู่ที่การเคลื่อนไหวของกายนะคะไม่ว่าเราจะ เหยียบ เท้าเนี่ยเราเหยียบเบรกก็ดีหรือว่ามือของเราเนี่ยจับพวงมาลัย อันไหนที่มันชัดเนี่ยให้กำหนดรู้แค่อันนั้นนะเบาๆนะคะเบาๆนะอย่าเพ่งจ้องไม่อย่างนั้นเดี๋ยวสมาธิมันมากเกินมันจะปิดคลื่นรอบด้านเดี๋ยวเราอาจจะโดนรถเฉี่ยวชน ได้นะคะคุณโยม
ค่ะก็หวังว่าจะได้เทคนิคนะคะเกี่ยวกับการกำหนดตอนขับรถนะคะแล้วฝากอีกอย่างหนึ่งค่ะเมาไม่ขับนะคะแล้วก็ง่วงก็ไม่ขับเหมือนกันนะคะก็ถ้ารู้สึกว่าสติสัมปชัญญะไม่ครบถ้วนนะคะก็อย่าขับเลยดีกว่านะคะเพื่อความปลอดภัยของท่านแล้วก็คนรอบข้างนะคะก่อนจะจากกันไปค่ะคุณแม่ฝากข้อคิดสะกิดใจสักเล็กน้อยค่ะ
ค่ะข้อคิดสกิดใจวันนี้หัวข้อคำถามก็ตามประเด็นนะลูกนะว่า มีสติ ตื่นแล้ว สติจะคุ้มครอง ใจของเรา และเป็นรั้วกันภัย ให้กับ กาย วาจา ไม่ส่งออกไปล่วงเกินผู้ใด แค่นี้ชีวิตของลูกก็จะสงบร่มเย็นตามสถานการณ์ของสติจ้ะ
ค่ะสาธุค่ะคุณแม่ขอบคุณนะคะที่มาให้คำแนะนำดีๆกับพวกเรานะคะก็ท่านใดที่ มีข้อสงสัยเหมือนกับคุณโยมท่านนี้นะคะก็สามารถส่งมาได้เลยค่ะที่ โพธิวนา answer@gmail.com นะคะถ้าเป็นคำถามที่มีประโยชน์เราจะเอามาตอบคำถามท่านแน่นอนค่ะก็ก่อนจากกันไปนะคะก็ท่านใดต้องการปฏิบัติธรรมกับทางเรานะคะสามารถสมัครมาได้ที่Facebook มูลนิธิโพธิวัณณานะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะเจริญพรค่ะ